สวัสดีครับพี่น้องครับ บรรยากาศช่วงเช้าวันที่ 18 พฤศจิกาครับ เช้านี้ครับ บ่าวตึ๋งปทุมราชครับ มีงัวแม่สาวแดงๆ งามๆ สองโตครับพี่น้องครับ สองโตเด้อ เอาเบิ่งโตแรกกันก่อนครับ นี่ ตัวนี้โตแรกเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้ลูกช็อกโกแลตครับ ลูกตัวแรกครับ ลูกช็อกโกแลตครับพี่น้องครับ อายุบ่ทันพอปีดอกครับ ตัวนี้เปิดไว้ครับ ถืกๆ ครับ 12,000 ครับพี่น้องครับ 12,000 ครับ ลูกช็อกโกแลตหนาๆ เลย หนาๆ เลย สูง 120 ครับ หนาๆ ครับ หนาๆ หนาๆ ย่านๆ ย่นๆ หนาๆ ย่านๆ ย่นๆ อายุบ่ทันพอปีครับ นี่เบิ่งครับ 8 เดือนอาจสิได้ครับ 12,000 ครับ นี่คือลูกช็อกโกแลตครับ ตัวแรกสูง 120 ครับ เล็บงามอยู่เด้อครับ เล็บงามอยู่ น้ำรางสวยดี เนื้อหนังย่านดีครับ ย่านดี ผู้ใดมีงัวตัวเดียว บ่มีหมู่ อยากหาหมู่ไปเป็นคู่กันกะแนะนำเด้อครับเด้อ เอาตัวนี้ไปเป็นหมู่ไว้ก็ได้ครับ ถ้าผู้ใดมีงัวอยู่ตัวเดียวบ่มีหมู่กินหญ้าครับ นี่ลูกช็อกโกแลตแดงๆ ครับ แดงๆ แดงๆ 12,000 โอ้ น่าเลี้ยงครับ น่าเลี้ยง ดูกใหญ่ โครงสร้างใหญ่ดี สะโพกใหญ่ดี เนื้อหนังย่านดีครับ สูง 120 ครับ 12,000 ครับพี่น้องครับ แดงๆ เลย เบิ่งกกหางครับ กกหางใหญ่ เพศสีดำ โอ้ หางใหญ่ดีครับ หางใหญ่ดี หางใหญ่ดี 12,000 ครับ ถึกๆ ถึกๆ แดงๆ สนใจโทรหาบ่าวตึ๋งได้เลยครับ ลูกช็อกโกแลตครับตัวนี้ 12,000 น่าเลี้ยงสุดๆ 8 เดือน 9 เดือน 10 เดือน บ่ทันพอปีเด้อ งัวตัวนี้ครับ พี่เบิ่งครับ หน้าตา เอาไปฉีดยาเอาพี่น้อง ค่าพยาธิบำรุงเอาเด้อ นี่ ฮู้อยู่ดอก ฮู้อยู่ดอก นี่ เขาตำไม้น้อยเดียว โอ้ หน้างามแฮง จะมาฮู้แท้ล่ะนี่ ลูบได้ครับ สีแดงเข้มๆ เลย แดงเข้มๆ 12,000 ลูกช็อกโกแลต สูง 120 สนใจโทรมาหาบ่าวตึ๋งได้ครับ นี่คืองัวตัวแรกครับ 12,000 เดี๋ยวไปเบิ่งตัวที่สองกันเลยครับ นี่ตัวที่สอง มีปานอย่างดี <laughs> มีปานอย่างดีครับ สุดยอด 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 นี่ ตัวที่สองเป็นงัวสาวใหญ่ครับ งัวชนปีพอดีครับ บ่ถึงกะยังหน่อยนะครับ อายุบ่ถึงกะยังหน่อย ตัวนี้ลูกพ่อใดบ่ฮู้ แต่ว่าเนื้อหนังดี โครงสร้างดี เพราะว่าแม่เพิ่นใหญ่ครับ แม่สูงเกือบ 150 เด้อตัวนี้เด้อ เห็นแม่เพิ่นอยู่ สูงเกือบ 150 เพิ่นก็สิใหญ่คือแม่นี่ล่ะ ตัวนี้ถืกคือกัน 13,000 โอ้ย 13,000 งัวชนปีครับ งัวสิชนปีแล้ว บ่ถึงก็ยังหน่อย หรืออาจสิถึงก็เป็นได้ สูง 130 13,000 ใส่เมาให้เรียบร้อย พี่ พี่ ใส่เมาให้เรียบร้อยครับ ฮู้อยู่ดอก งัวน้อยบ่มีปัญหาหยัง 13,000 สูง 130 มีปานด้านซ้าย ด้านขวาบ่มีปานเด้อ เดี๋ยวบ่าวตึงไล่ให้เบิ่งครับ ด้านขวาครับ เพศกระดำดี พวงหางก็ใหญ่ดี กกหางใหญ่ดี ไปหันไปทางพุ้นอีกละ นี่ ทางนี้บ่มีปานครับ ทางนี้บ่มีปาน ขนยาวแหน่จักหน่อย เพราะว่าเพิ่นจ่อย บ่ทันถ่ายขน เอาไปฉีดยาฆ่าพยาธิบำรุงเอาครับ ตัวนี้ครับ ข้างนี้บ่มีปานครับพี่น้องครับ มีปานข้างเดียว ลำโตลำคิงยาวดี 13,000 เท่านั้น ยืนดีๆ หยุด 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 อยู่นี่ละ หยุด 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 นี่ เพิ่นอยากอวยแต่ทางนี้มาให้เบิ่ง อยากโชว์ปานจักหน่อย โชว์ปานจักหน่อย 13,000 พี่น้อง สูง 130 ตัวใหญ่ดี อายุสิปีหนึ่งแล้วละ นี่ อ้าว สนใจโทรมาครับ 12,000 กับ 13,000 ยกชุดเลยก็ได้ครับ ยกชุดเอานำ 24,000 ครับ ยกชุดเอานำ 24,000 มีส่วนลดอยู่ 1,000 พิกัดส่งใกล้ๆ ตัวนี้ 12 ตัวนี้ 13 ยกชุด 25,000 เอานำ 24,000 ครับ ถ้ายกชุด แต่ว่าพิกัดส่งใกล้ๆ ครับ พี่น้องมักตัวใดครับ แยกก็ได้เด้อ ไปตัวเดียวก็ได้ ไปตัวเดียวก็ โอ้ย 12,000 13,000 ก็ถือว่าถืกครับ ไปแต่ละโต เงิน 12,000 13,000 พี่น้องซื้องัวไปถิ่มไว้ อาจสิเพิ่มกำหลอกกำไรให้พี่น้องเด้อ ซื้องัวไปเพี้ยนไปเลี้ยงถิ่มไว้ งัวก็ใหญ่ไปหน้าครับ กำหลอกกำไรก็มีแน่นอน ถ้าเป็นเงินเก็บไว้ก็ โอ้ บ่พอเดือนก็หมดเป็นหมื่นละ ใช้เงิน คักอีหลี สนใจโทรมาครับ มีงัวงามมาฝากคุณพ่อคุณแม่สองชุดนำกันครับ เช้านี้ครับ เห็นคลิปนี้ฟ้าวโทรเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าช่วงเที่ยงบ่าวตึ๋งจะเดินทางไปส่งงัวท้อง ส่งงัวท้องพุ้นครับ แม่ท้อง 7 เดือน ส่งพุ้นละครับ ดงหลวงครับ จังหวัดมุกดาหารครับ ถ้าพี่น้องอยู่โซนทางผ่านกะสามารถซื้อไปนำได้ครับ เพราะว่ารถสิแล่นหนองผือ ชนุมาน ดอนตาล มุกดาหารนี่แหละครับ ไปดงหลวงครับ ช่วงเที่ยงครับ รถออก นี่ ซ้ำบ่าวตึ๋งบ่ทันไป ฟ้าวโทรมาซื้อครับ สิได้แวะส่งให้ทันทีทันใด สำหรับคลิปนี้บ่าวตึ๋งปทุมราช ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนครับ ปล่อยงัวไปกินหญ้าก่อน อยู่ดีมีแฮงสู่คู่สู่คนคือเก่า สวัสดีครับผม